ปลาปลากินเบ็ดครับปลากินเบ็ดครับโอ้โห ติดปลาอีกแล้วครับ ปลานิลไหมปลานิลไหม อาการเหมือนปลานิลครับปลาอาการเหมือนปลานิลมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยยี่สกใหญ่อีกนี้ ไปทำงานก่อน นี่ผมก็ทิ้งเบ็ดไว้ตรงโน้นนะ ลากแล้วครับปลาอะไรครับ ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ครับของใหญ่ นี่ผมก็ทิ้งเบ็ดไว้ตรงโน้นนะ โน้น โน้น แล้วก็ทำงานอยู่ตรงนี้ กำลังเจาะเหล็กอยู่เจาะไปก็มองไป ครับได้ทั้งงานได้ทั้ง ปลาครับ ไปทำงานต่อนะ เอามาจับเบ็ดปลากินตั้งแต่เมื่อไหร่นี้ โอ้โหวันนี้น้อย ปลาปลากินเบ็ดครับปลากินเบ็ดครับโอ้โห ปลากินเบ็ดครับโอ้โหปลาอะไรนี้ ปลานิลไม้ปลานิลไม้ โอ้ปลานิล โธ่นึกว่าตัวใหญ่เอา เสือกลุดใช่ ต่ออีกครับ ใกล้จะมืดแล้วนั่นปลาเริ่มเข้า พอช่วงเย็นๆปลามันจะกลับเข้ามาอยู่ในนี้ ปลาผมมันจะเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะ ปล่อยให้อยู่กับในสวนพื้นที่สิบไร่เนี่ยมีช่องเข้าห้องช่องออกครับผม พอตกเย็นก็จะกลับเข้ามานอนในนี้ อาจจะได้แต้มเพิ่ม ไปทำงานก่อน มาแล้วครับมาแล้วครับ มันเอาอีกแล้วครับมันลากอีกแล้วครับ อืม อืมอยู่ นินไหมนินไหม ว้าวปลานิลครับผม โอ้โหอันนี้ต้องไม่รีบไม่รีบ อ่าก่อนค่ำก่อนค่ำกับข้าวโผล่มาแล้ว ใสสวยใสสวย ให้ติดปากบนเลย โอ้โห หนึ่งแต้มครับผม ปลานิล โอ้โหปลาพิการอะ ติดทั้งทีติดปลาพิการดูหัวโตเลยพุงกิ่วเลย ตัวนี้ปล่อยไปแล้วกัน ปลาพิการครับ เอาไหมเอาไหม ตามหานินต่อครับได้หนึ่งแต้มครับ ปลากินเบ็ด ครับท่านผู้ชม ปลานินไหมปลานินไหม อาการเหมือนปลานินครับปลาอาการเหมือนปลานิน อุ้ย อย่าบอกนะปลานินไซโตอ่ะ เฮ้ย สุดยอด โอ้ย ปลานินไซโตแน่นอน โอ้โหตัวนี้ ไม่รีบครับไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบ โอ้ โอ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้ โหเกือบหลุดเกือบหลุดแล้วโอ้โห นินโล โอ้โห ยังใหญ่ โอ้ใสบึ้มครับโอ้โห นินใสบึ้มครับ ทุกคนดู โล ตัวนี้โลแน่นอนโอ้อ้วนด้วยนะ ยอดเลย แล้วครับมาอีกแล้วครับ กระชากแล้ววัดเลยอุ้ย ปลาทูเกี่ยวเลย อะไรเนี่ยนินไหมนินไหม นินไหม นินไหมครับนินไหมครับรอลุ้นกันครับ โอ้นินครับผม ใส่ใส่ได้อยู่ ใส่ได้ใส่ได้ ไม่เล็กมากครับโอ้นี่ครับ ปลานิน ใส่บึ้ม นี่ใส่เบิ้มอยู่ในนี้ดูตัวนี้สิ ลูกปลาชัดๆเลยดูดิ เขาฝ่ามือของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ครับของใหญ่ ยีสกถูอ่ะ เอา โอ้ยยี่สกใหญ่อีกนี้ ไม่หลุดด้วยนะครับ อือหือ อืมไซส์เดียวกันเลย สกครับยี่สกครับยี่สกเทศครับ อู้ชะ ครับมาอีกหนึ่งแต้มครับยี่สก ไม่ใช่ป่าเป้าหมาย กำลังทำงานเพลินๆเลยปาปาปาดเลยครับ ปล่อยครับตัวนี้ ไม่เอาครับไม่เอาครับจะเอาแต่ปลานิลอย่างเดียวครับ ไป ดีเร่งงานครับผมเดี๋ยวไม่ได้ออกตีเหยื่อปลอมนะ คลิปนี้ขอมาตกปลา แต่ก็ยังอยากตกปลาไงก็เลยมาตกปลาข้างๆที่ทำงานนะครับทำงานอยู่ที่บ้านนะ เลยตีเบ็ดทิ้งไว้ ก็เสียงแป๊ด วิ่งมาเนี่ยครับ ได้ไปหนึ่งแต้มเลยวันนี้ ได้กับข้าวแล้วนิลไซส์โตไซส์โล ตัวนี้โลแน่นอนนะ เหยื่อที่ผมใช้ วันนี้ก็ใช้นี่อาหารที่ ให้กินอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ เราเอามาปั้นกับตะกร้ออย่างนี้ ตีทิ้งไปเลยเขาบอกผมนี้ เคี่ยวสุดๆเลยอ่ะ กินยากมากอ่ะ ต้องตีทิ้งแล้วก็คนหลบไปเลยนะ ทางเฝ้านี่ไม่ได้กินอ่ะ ลากแล้วครับปลาอะไรครับนี่ โอ้หลุดไหมไม่หลุดไม่หลุด ปลาอะไรเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ มานี่แล้วมานี่ <laughs> ปลาอะไรปลาอะไร โอ้โห โถยี่สก จะเอาปลานิลได้ยี่สกเฉยเลย โอ้ไซโลครับไซโล เบ็ดวิ่งแบบนี้จะมีอะไรได้ครับ นี่ครับเฟียสบอล เฟียสบอลครับผมเข้าปากเต็มเต็มอุ้ย อืม โอ้เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเลย ตัวนี้จะปลดปล่อยอะ ไม่ใช่ป่าเป้าหมายครับโอ้โห